ในตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของประกันสุขภาพนะครับ ซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญ มากๆนะครับ ไม่แพ้ประกันชีวิตเลยแหละนะครับ เพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยมันเป็นประกันที่ทำให้คนข้างหลังเราไม่เดือดร้อนกรณีเราเสียชีวิตใช่ไหมครับ แต่ว่าประกันสุขภาพเนี่ยคือประกันที่ทำให้ตัวเราเนี่ยแหละครับไม่เดือดร้อน เพราะว่าประกันสุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือทำเอาไว้รองรับค่าใช้จ่ายพิเศษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นจากกรณีที่เราเจ็บป่วย นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำไว้กรณีเราป่วยเยอะป่วยหนักนะครับ เงินที่หามาอาจจะต้องส่งไปให้เป็นเงินหมอหมด ส่งไปให้โรงพยาบาลหมด นะครับ สุดท้ายเรานี่แหละครับจะต้องมีชีวิตอยู่แล้วก็อยู่กับภาวะที่ มีปัญหาทางการเงินนะครับ แล้วบางทีคนเดียวหนึ่งคนในบ้านป่วยนะครับ อาจจะดึงฐานะทางการเงินของทั้งบ้านลงมาได้ นะครับ ดังนั้นก็ลองดูครับว่าใครที่มีความ concern หรือเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพ หรือมีเรื่องของครอบครัวพ่อแม่มีประวัติการเจ็บป่วย หรือดูเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเราว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่จะก่อโรคแน่ๆนะครับ เช่นเราไม่ระวังเรื่องกิน เราไม่ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เรานั่งทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับ ประกันสุขภาพก็จะมีความสำคัญขึ้น ทำในวันที่ทำได้นะครับ หลักการของประกันสุขภาพคือถ้าเป็นแล้วส่วนใหญ่ก็บริษัทมักจะไม่รับประกันนะครับ ถ้ารับประกันก็มักจะรับประกันที่เบี้ยที่แพงขึ้นนะครับ หรือยกเว้นโรคที่เราเป็นแล้วไม่รับประกันนะครับ แต่โรคอื่นอาจจะรับประกันให้นะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับทำในวันที่เรายังไม่เป็นโรคดีกว่า นะครับ ผมจะขอพูดถึงประกันสุขภาพในกรณีผู้ป่วยในก่อนนะครับ หรือว่าเรารู้จักกันในคำว่า IPD นะครับ IPD Inpatient Department นะครับ ทำไมต้องพูดถึงเรื่องผู้ป่วยใน เพราะว่าประกันสุขภาพโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะให้ความคุ้มครองในกรณีที่เราเป็นผู้ป่วยใน นะครับ คือต้องเข้าไปนอนในโรงพยาบาล หรือว่าอาจจะมีการรักษาบางอย่างที่วันเดียวเสร็จเนี่ยแต่นับเป็นเรื่องของผู้ป่วยในได้ก็มีบ้างนะครับ ก็ถือเป็นข้อยกเว้นให้เป็นพิเศษ นะครับ เรื่องของผู้ป่วยนอกก็มีประกันครอบคลุมบ้าง แต่ว่า ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างแพง เราจะพูดกันตอนท้าย นะครับ ลองดูผู้ป่วยในก่อน ประกันสุขภาพแบบผู้ป่วยในเนี่ยหาได้2แบบนะครับ แบบที่1คือแบบนี้ครับ ผมได้พูดถึงไปแล้วในเรื่องของ ไรเดอร์หรือว่าประกันชีวิตนะครับ คือว่าประกันชีวิตเนี่ยเหมือนหัวรถจักร เราสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมพ่วงเข้าไปได้นะครับ สัญญาเพิ่มเติมชุดที่พ่วงเข้าไปได้ชุดใหญ่เลยก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ในที่นี้ผมจะไม่พูดถึงอีก ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับประกันสุขภาพแบบที่พ่วงในสัญญาประกันชีวิตเนี่ย ซึ่งก็ดีนะครับ ให้ไปดูได้ในวิดีโอตอนเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมประกันชีวิตไรเดอร์นะครับ ในที่นี้ผมจะพูดถึงประกันสุขภาพแบบที่ซื้อแยกต่างหากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะซื้อได้จากบริษัทที่ทำธุรกิจประกันภัยนะครับ ไม่ใช่ประกันชีวิตแล้วนะครับ เป็นบริษัทประกันภัย เช่นบูผ้า เมืองไทยประกันภัย กรุงเทพประกันภัย ทิพยประกันภัย ไทยประกันสุขภาพ และยังมีบริษัทอีกมากมายครับ ที่มีประกันสุขภาพ ขายแบบที่เราซื้อแยกต่างหากได้คือไม่ต้องมีประกันชีวิตมาเกี่ยว นะครับซึ่งบางคนก็ชอบบอกว่าฉันไม่ได้มีคนที่ต้อง เดือดร้อนเวลาที่ฉันเสียชีวิตเนี่ยแต่อยากจะคุ้มครองเรื่องของสุขภาพของตัวเองเฉยๆนะครับก็ซื้อแบบนี้ได้นะครับในนี้ผมเอาบูผ้ามาให้ดูนะครับเพราะว่าก็เป็น เว็บไซต์ที่เปิดเผยข้อมูลเยอะมากนะครับไม่แพ้ AIA เลยนะครับอันนี้ผมเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าประกันสุขภาพแบบที่ซื้อแยกต่างหากเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ มีแผน Platinum แผน Personal Care แผน Crystal นะครับก็ เรียกว่าหรูหรากันไปตามราคาตามชื่อนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เอามาให้ดูเนี่ยก็คืออยากจะให้เห็นลักษณะของการแยกแยะความคุ้มครองต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของราคาให้ดูพอเป็นไอเดียว่าต้นทุนในการที่จะ cover เรื่องของ healthcare risk เนี่ยของเราเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ นะครับดูตัวอย่างนะครับว่าเขาได้ความคุ้มครองอะไรบ้างเช่นทั่วโลกนะครับยกเว้นสหรัฐ บางแผนก็คุ้มครองเฉพาะในไทยนะครับอันนี้ก็ต้องดูเราก็ต้องสอบถามจาก คนที่มาขายเราอะครับว่าเอาคุ้มครองแบบไหนและเราอยากได้ขนาดไหนนะครับแน่นอนยิ่งกว้างก็ยิ่งแพงนะครับ มีความช่วยเหลือทางการแพทย์ฉุกเฉินไหม นะครับของบูผ้านี่บางแบบนี่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับคือแผนแพลตินัม นะครับซึ่งปกติที่อื่นไม่ค่อยมีหรอกครับ <laughs> นะครับอันนี้มันก็ทำให้ราคาแพงขึ้นด้วยนะครับ คุ้มครองกรณีคนไข้ในนะครับสังเกตนะครับไม่มี limit วงเงิน จะเป็นของแผนแพลตินัมนะครับบางแผนก็จะมี limit วงเงินนะครับ ไม่มี limit ในที่นี้คือยังมีค่า maximum อยู่นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายจุกจิกเนี่ยไม่ได้ไปการไป limit เป็นรายๆครับเป็นบรรทัดบรรทัดว่าผ่าตัดได้เท่านี้นะค่ายาได้เท่านี้คือให้เหมาได้นะครับปกติแบบเหมาก็จะแพงกว่านะครับสังเกตในแพลตินัมก็จึงเป็นแบบเหมานะครับ ค่ารักษาเพิ่มเติมส่วนที่เกินจากผลประโยชน์นะครับอันนี้ต้องไปดูรายละเอียดแล้วครับอาจจะเป็นศัพท์เฉพาะของแต่ละที่นะครับคุ้มครองการปลูกถ่ายไขกระดูกรับประกัน อันนี้ดีนะครับรับประกันการต่ออายุตลอดชีพนะครับกรณีประกันสุขภาพแบบที่เป็นลักษณะประกันภัยซื้อแยกต่างหากนะครับเราจะจ่ายเบี้ยเป็นปีต่อปีนะครับมันมีโอกาสที่กรณีที่เรารักษาพยาบาลเยอะๆหรือพูดง่ายๆเคลมเยอะนะครับปีต่อไปไปขอต่อเขาบอกว่าไม่ต่อให้แล้ว นะครับเพราะว่าคุณเคลมเยอะนะครับอันนี้เขามีการันตีครับว่ารับประกันการต่ออายุตลอดชีพแสดงว่า ยังไงก็ต่อได้นะครับแต่มีเครื่องหมายคำถามลองสอบถามดูแล้วกันนะครับว่ามันเงื่อนไขอะไรนะครับอ่านดอกจันดีๆ นะครับไม่ต้องสำรองเงินจ่ายสำหรับ การรักษาโรงพยาบาลในเครือ ส่วนใหญ่โรงพยาบาลใหญ่ๆนะครับ แทบทุกบริษัทนะครับไม่ต้องสำรองเงินหรอกเขาก็จะมีบัตรให้ เป็นบัตรจะบอกว่า Gold Card Platinum Card Care Card อะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีแจ้งแค่เลขที่กรมธรรม์ นะครับก็ ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับเขาก็ทำเรื่องเคลมกันโดยตรงกับบริษัทประกันนะครับ ลองแจกแจงให้ดูผมจะไล่ให้ดูจากแบบที่แพงที่สุดนะครับแบบ Platinum ว่ามันได้อะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะครับ Platinum เนี่ย 8,000 11,000 12,000 อันนี้เป็นค่าห้องนะครับสูงสุดICU สูงสุด 16,000 นะครับแสดงว่าค่าห้องเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์ maximum อยู่นะครับ ตรงนี้ครับที่บอกว่าไม่มี limit เนี่ยคือค่ารักษาพยาบาลค่าผ่าตัดค่าแพทย์เยี่ยมไข้นะครับอันนี้จ่ายตามจริงคือ ไม่มี limit ว่าผ่าตัดจ่ายได้แค่เท่าไหร่นะครับเอาให้ตามจริงแต่ว่ารวมแล้วไม่เกินล้านหนึ่งเห็นไหมครับ ตามจริงรวมแล้วไม่เกินล้านหนึ่งนะครับ อันนี้ตามจริงรวมแล้วไม่เกิน2ล้านไม่เกิน5ล้านก็แพงขึ้นตามลำดับนะครับ มีประกันอุบัติเหตุแถมให้นิดนึงนะครับ100,000นะครับกรณีเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุก็ได้100,000นะครับ อันนี้ได้อะไรก็ว่าไปนะครับดูราคานะครับที่เอามาให้ดูคืออยากจะให้ดูราคาว่ามันจ่ายไหวไหมนะครับอย่างสำหรับผมนะครับคนทั่วไปนะครับถ้าซื้อแพ็กเกจ 8,000 เนี่ย แพลตินัม 8,000 เนี่ยผมว่าหรูแล้วนะครับ คือ ได้ค่าใช้จ่ายอะไรที่พอสมควรค่าห้อง 8,000 นี่ก็นอนแบบผมเข้าใจว่านอนบำรุงราษฎร์ได้นะครับ ก็ อายุ30ลองเอาอายุผมนะครับอายุ30ก็จะจ่ายสักปีละ 22,000 ถ้าใครจ่ายไหวนะครับผมคิดว่ามันก็พอไหวหรือไม่ก็ไปซื้อไรเดอร์เอานะแบบถูกกว่านี้ก็มี 6-7 พัน นะครับเดี๋ยวหน้าต่อไปก็ลองดูกัน นะครับแต่ว่าเอาลักษณะพิเศษของประกันสุขภาพมาให้ดูก็คือว่าเบี้ย ราคาไม่คงที่นะครับมันขึ้นตามอายุนะครับ แสดงว่าข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าในปีหลังๆเนี่ย เราอาจจะต้องเลือกนะครับว่ายังจะทำประกันสุขภาพอยู่ไหม เพราะว่าเบี้ยมันแพงนะครับถ้าไม่ทำเราก็ประหยัดเบี้ยนั้นเก็บไว้เป็นเงินเก็บได้ คือเป็น self insurance แทนก็คือว่าเวลาป่วยก็ค่อยใช้เงินตัวเองนะครับอันนี้ต้องเลือกเอาแล้วครับว่าประวัติสุขภาพหรือเรามองตัวเองในอนาคตเป็นยังไง นะครับอย่าลืมว่าถ้าจะทำต้องเริ่มทำตั้งแต่วันที่ไม่มีโรคนะครับ จะบอกว่าใกล้มีโรคแล้วนะครับเริ่มสัญญาณเริ่มมาแล้วจะไปขอทำเนี่ยบางทีทำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้คือแผนแพลตินัมนะครับก็เป็นหลักเงิน 2-3 หมื่น นะครับลดหย่อนภาษีไม่ได้นะครับประกันสุขภาพ ลองดูแบบคริสตัลบ้างครับถูกลงมานะครับ สังเกตวงเงินจะเล็กลงเยอะครับเห็นไหมครับตามจริงไม่เกิน 200,000 ตามจริงไม่เกิน 400,000 ตามจริงไม่เกิน 600,000 แล้วก็ค่าห้องก็ 2,000 3,000 4,000 นะครับลองเอาดูค่าห้อง 3,000 นะครับแพ็กเกจชื่อ Crystal 2 นะครับ Crystal 2 ก็ราคาประมาณสัก 9,000 ครับของคนอายุ 30 อันนี้เพศชายหญิงราคาเดียวกันนะครับ ก็ ก็ใช้ได้นะครับไม่ได้ต่างจากแพลตินัมมากเพียงแต่ว่าลดความคุ้มครองลงมานะครับ ผมว่า 3,000 4,000 นี้ก็พอไหวนะครับต้นทุนปีหนึ่งประมาณสัก 10,000 ตีคร่าวๆนะครับอายุมากขึ้นก็แพงขึ้นตามลำดับ นะครับหรือแบบถูกกว่านั้นนะครับ personal care สังเกต personal care นะครับ ผมให้ดูย้อนกลับไปดู Platinum กับ Crystal ตรงนี้จะเขียนว่าตามจริงแต่ไม่เกิน 200,000 ตามจริงไม่เกิน 400,000 นะครับ personal care ซึ่งแบบที่ถูกลงมาอีกเนี่ยสังเกตว่า มันจะเริ่มมี cap แล้วนะครับมี limit ว่าผ่าตัดนะใช้ได้ไม่เกิน 40,000 นะใช้ได้ไม่เกิน 22,000 ไม่เกิน 50,000 นะครับค่าแพทย์เยี่ยมไข้ไม่เกินเท่านี้นะค่ารักษาพยาบาลไม่เกินเท่านี้นะ แม้จะมีเขียนว่าสูงสุดไม่เกิน 400,000 ก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าค่าผ่าตัดชน 40,000 แล้วเนี่ย ก็ใช้เกินนั้นไม่ได้แล้วนะครับต่อให้ 400,000 ยังไม่เต็ม นั่นคือมันจะมีความแบบ ไม่ค่อยยืดหยุ่นบ้างพอสมควรเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงถูกลงนะครับก็ราคาก็ประมาณนี้นะครับลองดูได้นะครับ สไลด์นี้มีให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์ A-Academy นะครับก็ลองโหลดหรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ bupa.co.th ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง แบบประกันสุขภาพหลายๆแบบนะครับถ้าไปซื้อที่อื่นก็จะมีคล้ายๆกันนะครับลองอ่านรายละเอียดดูนะครับหลักๆพยายามดูว่ามันเป็นแบบเหมาจ่าย และมีแคปสูงสุดหรือมันเป็นแบบแจกแจงเป็นรายการรายการเลยนะครับแล้วมีแคปเป็นรายการรายการนะครับแต่จะทำยังไงก็แล้วแต่มันก็มีหลักนะครับว่า ต้องทำแบบมีเหตุผลนะครับทีนี้ผมเขียนข้างบนเอาหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาเลยนะครับก็คือว่าทำให้พอประมาณและมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ว่าทำเยอะแล้วดีทำเยอะก็เสียโอกาสเอาเงินไปต่อยอดนะครับเว้นแต่เรารวยมากๆอยากจะทำเยอะเพื่อความสบายใจอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างแรกวิธีจะดูว่าทำเท่าไหร่ดีเนี่ยต้องดูก่อนครับว่า เราใช้เท่าไหร่นะครับ วิธีดูเบื้องต้นเขาก็ใช้วิธีเอาไปดูค่าห้องนะครับดูค่าห้องของโรงพยาบาลซิอันนี้ผมยกตัวอย่างโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับอาจจะดูห้องที่เราจะอยู่ครับเช่นห้องเดี่ยวพิเศษห้อง VIP อันนี้ 4,000 5,000 นะครับ ลองดูโรงพยาบาลวิภาวดีดูบ้างนะครับ เดี่ยวพิเศษ รวมแล้ว 4,300 นะครับ มีอะไรอีกไหม 4,000 5,000 แล้วแต่ห้องนะครับว่าเราอยู่ห้องไหนคือคิดไว้ก่อนเลยครับว่าป่วยแล้วโดยทั่วไปเราอยู่ห้องไหน อันนี้คือ budget ที่เราจะต้องเตรียมครับ อันนี้ให้ดูแบบแพงกว่านั้นนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพหมื่นขึ้นนะครับยกเว้นว่านอนห้อง standard เป็นเข้าใจว่าก็ดีพอสมควรนะครับ 6-7 พัน ก็จะสูงหน่อยถ้าเราอยู่โรงพยาบาลพวกนี้ก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะนะครับถามว่า ประเมินไว้อย่างเงี้ยแล้วทำประกันเท่านี้เลยไหม คำตอบคือยังครับต้องหักล้างด้วยสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก่อนครับปกตินะครับ เราทำงานบริษัทมักจะมีประกันสุขภาพกลุ่มให้นะครับก็ลองไปดูว่าเขาให้ค่าห้องอะไรเราเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้าเกิดใครเป็นผู้บริหาร Executive เนี่ย ค่าห้องบางทีได้สูงอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องทำเพิ่มเลยนะครับ ก็เว้นแต่ว่าเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงที่จะออกจากบริษัทนั้นหรือจะต้องไปทำงานในบริษัทที่ไม่ได้มีสวัสดิการตัวนี้ให้เนี่ย ก็อาจจะต้องทำเต็มนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำเพิ่มส่วนที่มันเกินนะครับหมายความว่า สวัสดิการของบริษัทให้เท่านี้เราต้องการเท่านี้เราก็ทำเพิ่มส่วนนี้ครับส่วนที่มันเป็นแกลบเนี่ยนะครับทำไปนะครับก็ มีรีวิวบ้างเป็นระยะระยะนะครับประกันสุขภาพบางทีเราทำไว้ทิ้งไว้เป็น10ปีไม่รีวิวเลยเนี่ยมาเจออีกทีหนึ่งตกใจนะครับ เพราะว่าเงินมันเฟ้อเร็วมาก healthcare inflation นั้นเร็วมากนะครับ คือ10ปีเนี่ยค่าใช้จ่ายอาจจะแพงขึ้นได้เกือบเท่าตัวนะครับ ผมเคยเจอเคสคนที่ทำประกันสุขภาพไว้นานแล้วเนี่ยค่าห้อง700นะครับค่าห้อง700ทุกวันนี้700นี่เข้าโรงพยาบาลไหนแทบไม่ได้แล้วนะครับ นั่นคือบางทีเราทำไม่นานเราไม่ได้รีวิวเลยว่าทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายมันไปถึงเท่าไหร่แล้วนะครับจริงๆก็ต้องรีวิวเป็นระยะนะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือ 2-3 ปีครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วคอยปรับให้มันเหมาะสม นะครับ มาดูแถมผู้ป่วยนอกบางคนชอบมากเลยนะประกันผู้ป่วยนอกแบบ เจ็บไข้เป็นหวัดอะไรไม่อยากจะจ่ายเองเลยนะครับก็มีทำครับแต่ผมบอกตามตรงว่ามันแพงมากไม่ค่อยคุ้มหรอกนะครับ จริงๆเก็บเงินไว้ self insurance ดีกว่านะครับก็ผมเอาของบูผ้ามาให้ดูนะครับบูผ้าเนี่ย ประกันแบบแผนคริสตัลที่ผมยกตัวอย่างไปก่อนหน้านั่นแหละครับผมเอาราคาก่อนมาให้ดูนะครับก่อนซื้อแบบ OPD เพิ่มนะครับอายุ30ก็จ่าย 6,000 9,000 11,000 นะครับ มันก็ดีพอสมควรแต่ถ้าอยากได้ OPD เพิ่มนะครับ OPD เพิ่มก็คือว่าเขามีนะครับความคุ้มครองกรณีผู้ป่วยนอกให้ก็คือว่าถ้าไปหาหมอไม่ได้นอนเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะคุ้มครองให้ต่อครั้งนะครับไม่เกิน 1,000 บาท ก็คือเราไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะครับถ้าเกิดไม่ถึง 1,000 ประกันจ่ายให้นะครับ ถ้าอยากได้ตัวนี้นะครับต้องจ่ายเพิ่ม 6,900 นะครับ คนอายุ30เนี่ยเดิมทีทำประกันแบบคนไข้ในเนี่ยเสียแค่ 6,000 9,000 เนี่ย ถ้าอยากได้ค่าห้องอยากได้คนไข้นอกเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเสียเพิ่ม 6,900 นะครับนั่นคือประมาณว่าต้องไปรักษาพยาบาล7ครั้งอัพครับถึงจะคุ้มนะครับบางทีผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับเราเก็บเงินสแปร์ไว้ดีกว่าหรือบางแห่งก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับแต่โดยทั่วไป ข้อสังเกตที่ผมเห็นคือเคสประกันที่คุ้มครองคนไข้นอก OPD เนี่ย แพงนะครับเรา self insurance จะดีกว่า แต่ยังไงสุดท้ายที่สุดในท้ายที่สุดนะครับ อย่าลืม ว่า เราก็มีประกันขั้นพื้นฐานอยู่นะครับก็คือเรามีหลักประกันสุขภาพที่รัฐมอบให้นะครับ หลักๆแล้วก็คือว่าถ้าใครทำราชการก็จะมีสวัสดิการของราชการ ใครทำเอกชนก็จะมีประกันสังคมนะครับประกันสังคมก็คือส่วนนี้ครับที่เงินถูกหักมาเนี่ยมันเอาไปจ่ายเป็นอะไรบ้างนะครับเท่าไหร่จะมีส่วนหนึ่งที่เอาไปจ่ายเป็นสวัสดิการกรณีเจ็บป่วย ซึ่งไม่ใช่น้อยเลยนะครับประกันสังคมเนี่ยโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับอย่าง โรคไตที่ต้องฟอกไตอย่างเงี้ยทำประกันสุขภาพเนี่ย ใช้แป๊บเดียวก็ได้จดหมายจากประกันสุขภาพแล้วครับว่าเราได้เคลมมาจนถึงแม็กซิมัมที่เขาจ่ายได้แล้ว นะครับแต่ประกันสังคมเนี่ยฟอกไตฟอกไปเถอะครับ5ปี10ปีฟอกได้นะครับเขาไม่มีจดหมายมาบอกครับ นะครับก็อย่าลืมเรายังมีสิทธิ์พวกนี้อยู่หรือใครไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่พนักงานเอกชนที่มีประกันสังคม ก็ยังได้สิทธิ์ประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับ หลักการของประกันสุขภาพก็คือว่า บุคคลที่มีสัญชาติไทย ไม่มีสวัสดิการด้านอื่นนะครับคือไม่มีประกันสังคม ไม่มีสวัสดิการข้าราชการอะไรทั้งสิ้นเนี่ย ยังไงก็จะได้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพหรือที่เราเรียกกันว่าบัตรทองนั่นแหละครับ แต่โรงพยาบาลก็เราอาจจะเลือกมากไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องเป็นโรงพยาบาลรัฐอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลองดูครับทุกอย่างมันก็มีช่องทางของมันนะครับบริหารให้มันเหมาะสมพอเพียงพอประมาณและมีเหตุผลนะครับ